สวัสดีครับ กลับมาพบกันในสัปดาห์ที่ 7 แล้วนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้ทบทวนความรู้ในคอร์ส 7 Week Fit at Home กันแบบครบถ้วนกันแล้วนะครับ ในสัปดาห์ที่ 7 นี้เราจะมาเปรียบเทียบร่างกายตัวเองก่อนและหลังการเข้าคอร์ส ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักรอบเอวว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร โค้ชไม่อยากให้คุณหยุดอยู่แค่ 7 สัปดาห์ ถ้าเทียบกับการมีชีวิตอยู่ของแต่ละคน นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการดูแลสุขภาพอย่างถูกวิธีเท่านั้น โค้ชอยากให้คุณรักษาวิถีการดูแลสุขภาพตามแนวทางของ 7 Weeks Fit at Home ต่อไป เพื่อให้คุณมีชีวิตอยู่อย่างสดใสแข็งแรง ต่อจากสัปดาห์นี้ไปโค้ชอยากให้ทุกคนได้ตั้งเป้าหมายตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ประเมินร่างกายตัวเองเมื่อครบ 6 เดือน 1 ปี และทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ในทุกๆปี การผ่านคอร์ส 7 Weeks Fit at Home นอกจากคุณจะได้รับความรู้ในการดูแลสุขภาพที่ถูกต้องแล้ว คุณจะต้องมีทัศนคติในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตนเอง ให้ควบคุมและมีวินัย หากคุณอยากสุขภาพดี คุณต้องเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิต และก็ไม่ได้ทำเพียงแค่วันเดียว แต่คุณต้องทำในทุกๆวัน และคุณจะสุขภาพดีอย่างยั่งยืน ทุกคนสามารถดาวน์โหลดคู่มือไปฝึกได้ง่ายด้วยตัวเอง โดยสแกน QR Code นี้ 7 Weeks เชื่อว่าทุกคนทำได้ สู้ๆนะครับ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook 7 สัปดาห์รอบรู้สู่สุขภาพดี สำนักส่งเสริมสุขภาพกรมอนามัย